ครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ <laughs> ครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับวัน สำหรับคลิปนี้ฮะพามาเที่ยวครับ เอ้โหหาที่จอดรถยากมาก พามาเที่ยววัดศาลเจ้าครับ จังหวัดประทุมธานีนะฮะ วันนี้ก็ มาไหว้เซียนแปะฮะมาไหว้แปะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดประทุมธานีเลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาฮะ ก็ ผมเคารพนับถือท่านนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาเป็นประจำนะฮะ โอ้ วันนี้รถเยอะมาก วันอาทิตย์นะครับ พอดีมีวันนี้มีโอกาสได้ มาเรียนนะครับมาเรียน ที่มหาลัยปทุมนะฮะก็เลยอยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆมหาลัยแล้วก็ พักเที่ยง แวะมาไหว้แปะหน่อย ฮะ โอ้โหบรรยากาศนะฮะ ที่บริเวณข้างในนี่ก็จะมีตลาดน้ำด้วยนะครับตลาดน้ำ อืม โอ้คนมาว่ามาไหว้แปะเยอะมากเลยนะ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วโหเปลี่ยนแปลงไปเยอะฮะ อืม วัดศาลเจ้านะฮะเซียนแปะครับ จะบอกว่าวัตถุมงคลเนี่ยฮะของเซียนแปะนี่ สุดยอดนะฮะ ใครที่ได้ไปบูชานี่ โอ้โหส่วนมากนี่ก็จะ ร่ำรวยกันนะทุกคนนะฮะ นี่ตลาด ตลาดริมน้ำเอาปิด นี่ เหรียญฟ้าประทานพร นี่คือพยัญนะฮะ ดูวัตถุมงคลของเซียนแปะนะเนี่ย โอ้ อยากได้ไปบูชาครับ ค้าขายร่ำรวยนะฮะ ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปไหว้แปะครับ คนเยอะมากวันนี้ เราเมื่อกี้ก็ไปดูวัตถุมงคลมานะฮะ ทางวัดก็ยังมีผ้ายันนะผ้ายัน หลายอย่าง โอ้มีชุดไหว้เซน ชุดไหว้ อ๋อ อ่างดถ่ายรูป <laughs> นี่ไหว้แปะที่ไงข้างในนี่ครับ นี่ ให้ถ่ายรูปหน้าศาลนะทำคลิปหน้าศาลเข้าไปไม่ได้ครับเดี๋ยวเราซื้อ ชุดไหว้ชุดไหว้แปะแล้วก็เข้าไปไหว้แปะก่อนครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่ครับ เซียนแปะฮะเซียนแปะโรงสี เดี๋ยวมาขอพรแปะนะครับวันนี้ขอให้ อ่า มาขอนี่คนมาขอพรแปะเยอะเลยนะฮะ ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเซียนแปะนี่ประสบการณ์นี้ บอกเลย มากมายไม่ธรรมดา ใครบูชานี่ ประสบความสำเร็จทุกคนครับ นี่ฮะ บริกะ บริเวณรอบๆนะครับรอบวัด เดี๋ยวผมซื้อชุดไหว้ก่อน พี่เอาชุดหนึ่งครับ
ค่ะชุดหนึ่งค่ะชุดนี้ไหมคะ
อ่า อ่าได้ได้เท่าไหร่เอ่ย
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอารูปให้ค่ะ
อ๋อได้รูปแปะด้วยเหรอ
ได้รูปแปะด้วย
อันนี้อ๋อ นี่ครับได้รูปแปะด้วยนะครับ อืมได้วางไว้เลยจ้ะ
ค่ะวางไว้เลยค่ะ
อืม
จะให้รูปอันนี้อีกใบหนึ่ง
ได้รูปสองใบเลย
ชุดหนึ่งนะคะ
โอ้นี่ครับ นี่บูชาได้รูปแปะด้วยนะฮะสองใบเลย นี่ โอ้ย ครับ
ขอบคุณค่ะ
คนเยอะเนอะวันธรรมดาคนเยอะแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
รออันนี้เสาร์อาทิตย์จะคนเยอะหน่อย ไม่ต้องใช้ธูปใช่ไหม
ไม่ค่ะจบของว่าอย่างเดียว
อ๋อครับผม
ทำขายของอยู่ เออยาย
ครับได้แล้วครับนี่ชุดไหว้เซียนแปะนี่ผมเข้าไปไหว้เซียนแปะนะฮะ เดี๋ยวนี่ครับ เข้าไปดูบรรยากาศไม่ได้แหละเขาห้ามถ่ายรูป ครับผมจากไหว้แปะเสร็จแล้วครับผมก็ออกมาแล้วฮะ ผมไปไหว้พระที่ไหนนี่ไม่เคยอุ่นใจเท่ามาไหว้แปะเลยนะฮะ คือว่า อุ่นใจอิ่มท้องนะฮะของไหว้ทั้งหมดนี่ครับให้เราลากลับนะฮะที่เรา บูชาไปไหว้แปะเมื่อกี้ฮะเนี่ยจะมีพวกส้มพวกอะไรผลไม้เนี่ยครับ คือ เขาจะให้เราลากลับเลยครับกล่าวคำลาพอไหว้แปะเสร็จลาเลยแล้วเราก็เอาของไหว้เนี่ยกลับบ้านเลยนะฮะ แล้วก็ มีแจกรูปภาพ มีแบบให้เราไปบูชาที่บ้านนะครับพวกพยันพวกอะไรเนี่ยโหให้เต็มที่เลยอะ เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห รู้สึกว่า อิ่มบุญอิ่มใจเลยนะฮะ ผมไปบริเวณท่าน้ำ นี่ครับ ได้รูปภาพได้พยันอะไรมาด้วยผมอัดใส่กรอบนะฮะ ใส่กรอบ เป็นเป็นที่ระลึกครับเดี๋ยวไปบูชาที่บ้านนะฮะ อืม วัดคนเยอะมากฮะนี่บริเวณท่าน้ำนะครับ พาไปดูบริเวณท่าน้ำ อืม พอไหว้แปะเสร็จนี่เขาให้ วางไว้นะพวกของไหว้นี่คือเราต้องลากลับเลย ให้เราลากลับไปทานหรือแจกจ่ายให้ใครนะครับเป็นบุญนะ นี่ครับบริเวณท่าน้ำนะฮะหน้าวัดนะฮะ นี่มีปลานะฮะ โอ้แม่น้ำกว้าง โอ้จุดจุดประทัดที่แก้บน โอ้บรรยากาศดีครับร่มรื่นครับ โป๊ะเขาก็ใหญ่มากนะกว้างนะฮะ นี่ ศาลเจ้า วัดศาลเจ้าจังหวัดปทุม นี่ โหแม่น้ำนะฮะกว้าง โห อากาศดีก็ลมเย็นครับ ครับผม ปิดคลิปเพียงเท่านี้ฮะมีโอกาสก็มาไหว้กันนะครับ ขอพรนะฮะกับแปะฮะ ถ้าเรื่องค้าขายนี่บอกเลยว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ฮะ เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆก็มานิยมมาไหว้แปะกันทั้งนั้นนะฮะ ครับแนะนำให้มาฮะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ ไปก่อนครับสวัสดีครับ